สวัสดีค่ะค่ะขอขอแนะนำตัวนะคะชื่อชื่อนาเดียนะคะชื่อเล่นก็ จริงๆนะคะ วันนี้รู้สึกมีความสุข happy มากเลยนะคะที่ได้ได้มีโอกาสมาที่ Happy Science ที่นี่นะคะที่โซโก้อมรินทร์นะคะแล้วก็จริงๆแล้วอยากอยากจะมาที่นี่มากแต่ว่าไม่มีโอกาสค่ะไม่ไม่มีเวลาเลยคือทำงานหนักมากทำงานหนักมากก็เลยไม่มีเวลาค่ะแล้วก็จริงๆแล้วก็ ที่นี่นะคะรู้ว่ารู้เหมือนกันว่าชอบจะมีทุกวันที่เจ็ดใช่ไหมคะทุกวันที่เจ็ดแล้วแล้วนาเดียเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่า คือชอบชอบเลขเจ็ดเป็นประจำอยู่แล้วค่ะถือว่าเป็นเลขเลขที่โชคดีคือเกิดวันที่เจ็ดแล้วก็เป็นเลขโชคลาภ แล้วก็เหมือนมาเพิ่มพลังมาเพิ่มอะไรแล้วก็เพิ่มพลังเพิ่มพลังความดีเพิ่มพลังให้จิตใจทุกอย่างค่ะแล้วก็ทำให้เป็นคนที่แบบว่า เดิมทีก็เป็นคนที่ที่เป็นคนคิดบวกอยู่แล้ว positive think อยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็อยากมาเพิ่มเพิ่มพลังให้กับตัวเองพอมาเรียนรู้กับอาจารย์แล้วก็อาจารย์ อาจารย์เป็นคนที่เก่งมากค่ะอาจารย์เป็นคนที่เก่งมากรูปหล่อแล้วก็ใจดีแล้วทุกคนที่นี่ก็เป็นคนที่ น่ารักจิตใจดีมากเลยค่ะแล้วก็อยากจะให้ คนที่ทุกๆท่านนะคะที่ที่สนใจนะคะที่ ที่ที่อยากจะมาอยากจะมาเอ่อ มามาที่ Happy Science เนี่ยค่ะให้รีบมาเลยนะคะรีบมาเยอะๆแล้วก็ชวนเพื่อนมาเยอะๆด้วยนะคะ ค่ะจะเป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อคือ จะเป็นคนที่บุคคลที่มีความสุข happy แล้วก็จะประสบความสำเร็จเป็นคนจิตใจดีจิตใจงดงามแล้ว ทำอะไรนะคะนาเดียว่าก็จะ ชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากๆยิ่งขึ้นทุกวันจะมีความสุขมากเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ Happy Science ค่ะนาเดียขอบคุณมากค่ะ